สวัสดีครับ วันนี้ผม GzaZoneTV นะครับ ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ mc-popular นะโปเกมอน อ่า เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะมาอีกคนนึงฮะ นี่จะมาแนะนำระบบนะฮะ กด E นี่ ส่วนลูกบอลนี่ก็จับโปเกมอนนะฮะ นี่กด R ปล่อยโปเกมอน กดลูกศรลง ลูกศรนะฮะ กด R ถ้าจะเก็บก็กด R อีกทีนะ เลือกได้
วิธีสู้ก็ปาโปเกมอนไปตรงที่ตัวีที่จะสู้ด้วยนะ
วิธ ดู ความแรงของธาตุต่างๆ เนี่ย เลือกดูเอาฮะ แล้วก็วิธีเปลี่ยนชื่อครับ คลิกขวาตรงนี้คลิกขวานะ ขอย้ำคลิกขวานะครับ แล้วก็กดนี่เปลี่ยนชื่อได้ บลาบลาบลาอะไรก็ว่าไป เออ อันข้างบนสีเขียวก็เป็นเลือดนะครับ อันข้างล่างก็เป็นเหมือนเลเวลฮะ ถ้าเต็มแล้วก็จะ อะไร level up มีเปลี่ยนร่างนะครับ ปอนครับ คุณช่วยปาโปเกมอนสักตัวหน่อย
แบบนี้ครับ
อ่าเนี่ยฮะ เราจะไม่เห็นของเขานะฮะ หลอดเลเวล เห็นแต่เลือดกับ เนี่ย ชื่อแบบเนี้ย เปลี่ยนได้นะ อ่า เก็บเก็บ ปอนลองบินดิ บิน อ่าอยากรู้บินไง ปล่อยโปเกมอนที่ตัวมีปีก
ปาโปเกมอนที่บินได้นะแล้วก็คลิกขวา
อ่า มันก็ แล้วก็ spacebar ค้าง
แล้วก็ กด enter
แต่คำเตือนอย่าเก็บโปเกมอนไม่งั้นจะ
เป็กบอ
แบะ อ่ะแล้วถ้าตัววิ่งล่ะครับ
อย่าเก็บขณะบิน
ตัววิ่งวิ่งอะฮะ วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยว ตัววิ่ง
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มันแหลกไป
วิ่ง นี่ไงวิ่ง
โอ้ย มีป่ะ โชว์โชว์
นี่ไง
นี่ฮะ มันวิ่งได้จริงๆนะฮะ นี่ อ้าวหาย ดูฮะ วิ่งโคตรเร็ว
แหวนแหวนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แหว <laughs> ติดหลังคา เอาเอาเอาติดอะเอาตายตายตาย
อุ้ย
อ่าฮะ นี่ถ้าอยากรู้อาหารจากเอามาจากไหนต้องหาใช่ไหมไม่ต้องฮะ นี่ ไก่ฟรีฮะ ไก่ไก่กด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  กดแล้วทิ้ง กดแล้ว
ไก่ย่างด้วยนะคะ
ไก่ย่างโผล่ขาวมันจะถูกไหมเสียไม่ใช่ละ อันนี้ก็เป็นของซื้อซื้อบอลจากไหน มันไม่มีขาย เอ้ย มันไม่มีหา
มีมี
มันมีแต่ซื้อ มาตรงนี้ขึ้นข้างบน นั่นน่ะ นี่ไงบอลเต็มเลย
ไม่นะมีหานะ
มีหินด้วยนะฮะ
มันมีหานะโอ
อยู่ข้างบนนั่นแหละ ไปดูหาจากบอสนะครับ ลืมบอก โทษที
ไม่ใช่จับบอสค่ะบอส
เนี่ย
เวลาเจอ
อันนี้ก็เป็นพวกโปเกมอนนะ
เวลาเจอ
ถ้าสมมุติเรามี
เวลาเจอ อะไรที่มันเป็น
เรามีตัวไหน
ที่มันเป็นชื่อมันเป็นสีสีก็ฆ่ามันเลยนะ
เนี่ย นี่ตัวผมนะ
จะได้พวกโปเกบอล
เนี่ย มันจะมีในนี้ฮะ เก็บไว้ดูนะฮะดู
พันแปด สิบ สี่สอง
นี่เป็นป้ายไปที่ต่างๆฮะ
สองสามร้อย
มีหวยด้วยฮะถูกก็ได้รางวัล
สี่
โอเค ผมจะไปเก็บเวลนะครับ
แปด
เก็บตัวตัวนี้ ตัวแพนกวินน้อย พินิกเวลนะ บอลมา ไปไหนดี
มันชื่อว่าชาแมนเดอร์ไม่ใช่ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้โปเกมอนโซน
ชามินเดอร์เองดิ ปิกกี้เวล
โปเกมอนโซน
เฮ้ย ใครโยนอะไรมาให้ ไม่เอา เรามีแล้ว บอลเก็บดิ อันนี้ไว้ดูโปเกมอน ว่าเอ็มมีตัวไหน
เนี่ยเราเคยเจอมิวมา เราเคยเจอมิวมานะ
ผมจะไปสู้กับสักตัวหนึ่งเวลน้อยๆนะ เพราะตัวผมเร็วกว่า
เจอมิวมา
เร็วฮะเร็วฮะ เร็วฮะ แหมวิ่ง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  โอ๊ย
แม็กมาอีกแล้ว
เฮ้ย บอลจัดการ เจ้าตัวมัน
อะไร
ผมอยากได้มากเลยฮะ
หก โอมเวลน้อยเหรอ
แต่เฮ้ย ผมจะฆ่าตัวนี้ให้ดูฮะ นี่นะ วิธีการฆ่าก็ง่ายๆ อันนี้ก็คือถ้าจะจับก็อันนี้ลูกบอลจะต้องมี อันนี้ก็เป็น skill อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนโปเกมอนอันนี้ก็หนี
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
อันนี้ก็ใช้ท่านะ อันไหนก็ได้แล้วแต่
โอ้
ตี โอ้โห ผมตีมันเข้านิดเดียวดูดิ โอ
เกิด้โปเกมอนโปเกมอนตายก็จะเห็นมันจะเป็นเต็นท์แดงๆนะครับแล้วมันจะเป็นเหมือน ตู้พยาบาลอะไรพวกนี้
เนี่ยเป็นป้อมๆนะฮะ แล้วข้างในมันจะมีที่ปฐมพยาบาลของโปเกมอน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
มีที่เก็บโปเกมอนอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ ผมชื่อ GzaZoneTV นะ ส่วนถ้าเจอก็ทักทายกันได้ เนี่ย ตัวผมตายละ ตัวหนึ่ง ถ้าเจอผมก็ทักทายได้นะครับ เจอคุณปอนก็ทักทายได้
มันจะตายแล้วเนี่ย
Dadu สิบเอ็ด นะฮะ ตัวเราตายได้ไงก็ไม่รู้อะเนี่ยฮะ มันได้ อี เอ็กซ์ พี แล้ว เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวที่ เนี่ย ถ้าตายมันจะขึ้นแบบ เห็นไหมฮะ ด้านซ้ายฮะ ที่ ตัวแพนกวินผมอะมันเขียนเนี่ย
โอมจับมากี่แคท
เนี่ยฮะ ที่ขวา ฮะ
จับมากี่แคทเอาไปทำเกลาดอสไปเองอะ
อ๋อ ทำไม
เอาไปทำเกลาดอสไง
อ๋อ ตัวนี้เหรอ เรื่องมันสูงอ่ะยังไม่อยากได้
อืม
เดี๋ยวไว้ part หน้าค่อยจะมาพาจับ ตอนนี้ผมจะฆ่ามัน ด้วยน้ำมือผมเอง เทคนิค อ้าว เวนเรื่องเวลสูง <laughs> เทคนิคคือแบบสมมุติ อีกตัวหนึ่งเราเวลน้อย เราจะเวลตัวน้อยๆแต่อยากฆ่าเวลเยอะๆ เราก็ปาเวลน้อยไปก่อน อ่ะ สมมติปาไป มันจะขึ้น แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตัวที่ตัวจริงของเราที่เวลเยอะๆ ฆ่าไอ้ตัวนั้น แล้วมันก็จะได้ทั้งคู่เลย ดูท่าทางน่าจะงง อ่ะ ผมก็งง
เนี่ยโอมเวลน้อยสองตัวเนี่ย
ส่วนตัวไหนอ่ะ มันเยอะดิ
เนี่ยตัวเนี่ยมัน
สำหรับเองมัน
มันไปกันอยู่
น้อยอะดิ แต่เราโคตรเยอะอะ เดินทั่ว เอ้ย มันท้าเลยเห็นไหมมันท้าเราเลย
ต้องเจอบอสบ้างดิ
ได้
เรื่องนิดเดียวเอง
หินน่ะ ไอตัวหินอย่างเงี้ยมันตายง่าย
ดันมันตก เอ้าขึ้นมาคืนดีกว่า
ไอปอนเอาอย่างงี้ เองเอง
นะ
เองใช้ตัวบินแล้วเอาเบ็ดตีไอตัวนั้นแล้วก็บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็โยนมันลงมา
เบ็ดเราแลกกับเอ็มมอนไปแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ มันมีเบ็ดตกปลากับเบ็ดตกโปเกมอนนะฮะ มันไม่ใช่เหมือนกัน ถ้าเบ็ดตกโปเกมอนต้องซื้อ เนี่ยฮะ มันจะตายแล้ว อีกทีนึงละอีกทีนึง ตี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  เอื้อ มันตาย เอามันไม่ตายว่ะ ออนเคลียร์ดิ แป๊บนึงฮะ เคลียร์
เฮ้ยใครเข้ามา
เคลียร์
ปื้มบอกไปก่อนนี่ปื้ม้
เย ผมตายครับ ตัวผมแม่งตายตลอดเลย
มันตายเลยเองรอด
ตายครับ รอดมั้งฮะ มันหนีเปล่าวะเอ็งเห็นมันปะ
เองรอดนี่ เองรอดไม่ไม่มันตายมันตาย
เราก็ตาย
เอ้า
เอาจริงๆ
ไปรักษาไป ไปรักษาไป
ทำไม ทำไมตายด้วยกันอ่ะ โอ้ ผมแม่งกาก วันนี้ต้อง ต้องเวลอัพอ่ะ ไม่อัพไม่ได้ ไม่พินที่เกลอ่ะ โอ๊ย
โปเกมอนแต่ละตัวมันเป็นร่างๆไปนะบางตัวก็ไม่มีร่างพวกโปเกมอนในตำนานนี่มันจะไม่ค่อยมีร่าง
อย่างเช่นมิวอะฮะ มันจะไม่อัพเหี้ยอะไรเลย
มิวและคูซ่ามิวทู แล้วก็พวกฟีเซอร์นกในตำนานอะไรหลายอย่าง
นี่ ถ้าสมมติ ไม่เอาไม่เอา ตัวนี้ไปไกลๆ เข็ดแล้ว
เข้าป่าไม่ดีหรอ
เนี่ยฮะตัวหินนะเจอแล้วฮะโอ้โหเวลสามสอง
มันจะมีโปเกมอนดีๆ
เข้าป่าใช่ไหมคุณปอน เฮ้ย เจอถ่านหิน เอาขุดขุด ไม่ใช่แล้ว เจอต้นไม้ ตัดตัดตัด หืม ผมเดินเข้ามาไกลสุดขอบโลกแล้ว คุณปอนผมไม่เจอตัวอะไรเลย
เดินไปเรื่อยๆแถวป่ามีโปเกมอนอาจจะเจออีวุยก็เป็นได้
ถ้าผมเจอแล้วทำไงอ่ะ
จับครับ โอ้มาออ Haunter ไหม
ฮะ
ที่กลายร่างเป็นเกงก้า
เกงก้าเหรอ เอ็งเจอเหรอ
เนี่ยเจอเนี่ยเอ็งมาตรง X ที่สี่ร้อยสิบสองดิเวลเก้าสิบเก้า
โห เอ็งไปไกลอ่ะ เราอยู่ X ร้อย ร้อยเท่าไหร่เอง ร้อยกว่า
เฮ้ยมาเอ็งมาเลยเวลเยอะ
เราไปไม่ได้หรอก
มาจับเร็ว
เรา เราเดินต้องเดินสามร้อยเลยนะ
เออเดินมาเหอะ
ผมจะขอตัดคลิปนะฮะจนกว่าถึงคุณปอน อ่าผมเจอโปเกมอนที่ต้องการสู้แล้วฮะนี่นี่แต่ยังไม่เจอคุณปอนนะเดี๋ยวค่อยเจอ เดี๋ยวค่อยไปเจอมันนะ
ดูครับผมกำลัง
ฆ่าแม่งก่อน
เฝ้านะ
คุณปอนเฝ้าให้ด้วยนะครับ
ผมกำลังเฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วไปหาคุณปอนใหม่ ขอฆ่าตัวนี้ก่อน นี่เวลขึ้นแล้วมันจะจะอย่างนี้นะนี่ก็ up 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 อ่า ไปหาคุณปอนกันเลย
เดี๋ยวเราไปหิว
ผมเจอคุณปอนแล้วครับ มันเวลอะไรอ่ะคุณปอน ผมมองไม่เห็นอ่ะ
ปลาไปดูดิปลาปลาปลาตรงตัวเลยอ่ะ
ปอนไปไหนฮะ
เดี๋ยวหิวก่อน
อ๋อครับ ผมสู้มันไม่ไหวหรอกครับ
ปลาโปเกมอนโปเกบอลเลยเดี๋ยวมีโอกาสติดไม่ต้องไปตีมันหรอก
ตัวไหนฮะกลมๆอ่ะเหรอฮะ
โอกาสติด ไม่ไม่ไม่ตัวที่มันเป็นมือยื่นออกมาเลยอะ
อ๋อฮะฮะ อ่ะผม
เนี่ยโอมที่มันติดในใบไม้เนี่ย
เวลสามสิบเหรอฮะ Haunter เวลสามสิบ
จับเลยเดี๋ยวค่อยไปอัพร่างจริงกัน
อ่ะผม ก็จะจับมันแล้วนะฮะ ใช้บอลไหนดีครับ ใช้บอลนี้ฮะ
ติดไหม
ขอให้ติดนะครับ ภาวนาฮะ เนี่ย ต้องภาวนาฮะถ้าจะจับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพันเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยมอง เฮ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นสองรอบแล้วโอมติด
อ๋อเจอ
โหไม่ติด ตีหัวแตกเลย
ตายเลยฮะแม่ง
ยิปปี้สู้มัน
ปา ปาละ
จับมันจับมันจับมัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ็งเหยียบมันไว้เอาสติกเกอร์พันมัน
จับมัน ติด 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 ติดโอมติดโอมติด เอา
มันตีกลับ
โอม
ปัก เหลืองเลย
โอ้โอ้ปลาโปเกมอนโปเกมอนไป
เจ้าต้องอยู่กับข้านะ เจ้าอย่าทิ้งข้าไป เจ้าฮันเตอร์
โปเกมอน
เจ้ามาอยู่กับข้าเถอะ
โอ้มันโปเกมอนมันอยู่ตรงคอเองอะ
หรอ เฮ้ยติดดิ ติด
ติดติดติด
ติด เฮ้ยแม่งอยู่ตรงไหนเรา
ติดโอมติด
มันอยากอยู่กับเรา
อ้าว
แม่งตีกลับทีเราด้องเลยนะ
ดื้อเถอะ ดื้อดื้อ ดื้อ
เอ้ยแม่งใจดีมากไม่ตีกลับ
เดี๋ยวปาโปเกมอนไป
ปาบอลไปอยู่ตรงคอฉันอีกแล้ว ติด
มันอยู่ตรงนี้อ้าว้
โอ
โอ้โห
ปลาแม่งจนแม่งหมดแรงเอาดิ
ทำไปได้ไป ไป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  ปิ๊ปี ไหนวะโปเกมอนอยู่ไหนวะ
กูอยากจะดู
โอมนี่ไงโปเกมอนติดแล้วโอม
ติดเว้ยติดนี่
โอมติดแล้ว ติด
ติด
ติดโอมติดติดแล้วเย้
ติดแล้ว เอ๊
เย้
<laughs> เนี่ยถ้าได้ก็ มันจะขึ้นแบบยังไงอะเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ
เย้
มันจะขึ้นอย่างงี้ อย่างเงี้ย
เย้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 
เย้ เย้เย้ จบคลิปแล้วนะครับ
เย
บ๊ายบ้ายปอนบ๊ายบายแล้ว เย้ คลิปหน้าจะพามันไปเก็บด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ